ครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยละกันนะครับวิดีโอนี้จะพาคุณผู้ชม เอารถ ป.เจริญนะครับผมไม่ได้เอา ป.เจริญออกนานแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวจะเอา ป.เจริญนะครับการถังนะการช่างนะครับ มุกเดิมอีกแล้ว เดี๋ยวจะเอา ป.เจริญนะครับเฮ้ยถังขยะ เออไม่ได้เดี๋ยวจะเอา ป.เจริญนะวันนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนละกันนะก็อยู่ครับเดี๋ยวผมดูก่อนละกันนะก็อยู่ครับ มี ป.เจริญคันนี้หนึ่งคัน แล้วก็มี ป.เจริญ ตู้เอนะครับเอาตู้เอไหมเอาตู้เอออกไหม ไปตู้เอก็ได้ปะ ตู้เอเนาะเอาตู้เอเนาะคุณผู้ชมนะ ตู้เอนะครับผมแต่คันนี้มันจะเป็นสีออกเขียวๆนะใช่ปะ อ๋อสีน้ำเงิน เอาไหนดีหรอ เอาเป็นตู้เอหลักกันเนาะคุณผู้ชมตู้เอหลักกัน โอเคจากนั้นก็จะเอาเป็นปากแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้มันจะหมุนเร็วหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ปากมันไม่มีอันนี้หรอ เฮ้ยผมว่าเอ้ยผมยังไม่ได้เอาท่อออกอีกเหรอเอาดีๆ มันใส่ปากเจ้าช้างได้ปะเดี๋ยวลองดูดิ <laughs> โปรสีน้ำเงินใช่ปะไหนวะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมันได้แต่มันจะเข้ากันหรือเปล่านะครับผม มันใส่ได้แต่มันจะเข้ากันหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับผมเดี๋ยวลองดูกันเลยเดี๋ยวย้ายไปเลยแล้วกันนะผม ลองดูเลยนี่ มันเข้ากันปะคุณผู้ชม ไม่เข้าอ่ะ ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า เอ้ย แล้วมันจะยกอะไรขึ้นอะไรสูงขนาดนั้นไม่เข้ากันเลยนะครับ ไม่เข้ากันแม้แต่นิดเดียวครับผม โอ้อะไรวะเนี่ย อ๋อถ้าเราขายทิ้งคุณดูคิดว่ามันจะหายปะ โอ้โหแล้วอันไหนล่ะทีนี้นะอันไหนล่ะทีนี้อ่ะ โอ้โห อันไหนก็ไม่รู้เฮ้ย สุ่มไหม อันไหนก็ไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวเราจะซื้อใหม่แล้วกันครับซื้อเป็นปาก ป.เจริญไปเลยนะครับผม มีท่อช่างมันก็ไม่แน่ใจว่าวงหมุนมันจะเร็วสักแค่ไหนนะครับผมก็ลืมเหมือนกัน อ๋อปาก ป.เจริญมันจะเป็นเลดครับคุณผู้ชมแต่ปากเจ้าช้างมันจะเป็นแบบ สีน้ำเงินมันจะเยอะกว่าอะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวลองดูนะครับ อ๋อเร็วอยู่เร็วอยู่เร็วอยู่ แต่มันอาจจะบักๆหน่อยแล้วกันนะสำหรับหนวดเนาะ หนวดมันบักเปล่าคุณผู้ชมมันบักหรือเปล่า หนวดมันบักบักหน่อยวะ หนวดบักว่ะคุณผู้ชม โอ้ช่างแม่งเด้อไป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 เด้อ คือการที่เราจะแปลงลงมา <coughs> จาก 19 มา 22 เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบ็คครับผมนะมัน แลกมาด้วยความบั๊กนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มแล้วกันนะว่าอันไหนเป็นปากของช้างที่เราเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ เดาว่าอันนี้ หายไหม โอเค ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่หายให้นะ ขายผิดมันก็จะไปโดนอีกคันนึงนะผมถ้าเราขายผิดอะเนาะ เดี๋ยวนะผมจะเอา รถลากอีกหนึ่งคันมันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อวันนั้นเราลากไปนู่นนี่หว่าวันนั้นเราลากอะไรไปวะ อ๋อผมจำได้แล้ววันนั้นเราลากมาเกี่ยวตรง แถวๆเนี่ย วันนั้นเราลาก ปานเจริญมาเนาะคุณผู้ชม แล้วมันอยู่ไหนอะวันนั้นเราลากปานเจริญมาแถวๆเนี้ยแล้วมัน <coughs> อ๋อนี่ไงนี่ อ๋อเราจอดตรงนี้โอเคจำได้ละนะครับผม เดี๋ยวจะเอาคันนี้ไปรับแล้วกันนะผมป้า เฮ้ยไม่เอาเอาคันนั้นแหละ มันมีเพลงให้ฟังนะ อยู่ใกล้ด้วย โอ้วายโอ้วายโอ้วาย เดี๋ยวขากลับค่อยเปิด โอเควันนี้ย้ายคันเดียวพอครับผมวันนี้ย้ายคันเดียวพอนะครับผม มีสามฉาให้ดูด้วยเอ้ยสามชาด้วยนะ นี่เป็นไงเป็นไง <laughs> มันต้องพนุคนดีครับผมบอกแล้วครับว่ามันต้องพนุคนดีจริงๆครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ยทำไมเสียงเปลี่ยนมาเฮ้ย ถอยครับถอยมีรถหรือเปล่าครับมีรถก็ช่างมันครับผมไม่สนครับ <coughs> ไม่สนครับไม่ชน โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเอา ป.เจริญออกมากันเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ หนวดมันปากมันไม่บักหรอกแต่หนวดมันบักนะครับผมหนวดมันบัก นะครับผมหนวดมัน เขาเรียกว่าอะไร หนวดมันบักแปลกๆนะครับผม คันนี้ไม่มีเทอร์โบนะครับคุณผู้ชม หนวดมันบักนิดนึงอ่ะคุณผู้ชม เอ๊ะหรือว่าสีแดงไม่บักวะเดี๋ยวดูดิ แดงไม่บักดักไม่แบงเฮ้ยไม่ใช่ แดงไหนดูดิสีแดงบักหรือเปล่านะผมดูก่อนนะ ถ้าสีแดงไม่บักเดี๋ยวจะเอาสีแดงออกงานนะครับ เฮ้ยสีแดงไม่บัก อ๋อ เออสีแดงไม่บักเอาสีแดงออกงานดีกว่า งั้นเราขายสีอันนี้ออกไปนะครับผม เราจะเอาสี เราจะเอาคันสี บูเราจะเอาคันสีแดงออกงานนะคุณผู้ชมเพราะว่าสีแดงหนวดไม่บักครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับสีแดง <coughs> สีแดงหนวดจะไม่บักเอ้ยโอ้โหผมจะกดโนแม่งไปโดนตัวเย็ดโอ้ อะไรของมันวะน่ะ ความไป2019นะครับผมสำหรับตัว ป.เจริญคันนี้นะครับนะ ป.เจริญจะเป็นเลดเงานะครับผมปานเจริญจะเป็นเลดด้านนะคุณผู้ชมครับแน่ไหนลอง ไม่บักนะเนี่ย ไม่บักไม่บักไม่บัก ลองปั่นดูดิลองปั่นดูสักหน่อยดิ ปั่นดูสักหน่อยดิลูกพี่ปั่นดูสักหน่อยดิ โอ้โหไอ้นี่มัน อ๋อมันก็เร็วอยู่มันก็เร็วอยู่แต่ว่ามันไม่ได้เร็วมาก มันก็ยังไม่บั๊กอะเนาะ มันก็เร็วอยู่ปากมันก็เร็วอยู่แต่มันไม่ได้เร็วมากนะ ครับผม ไม่เป็นไร เฮ้ยมีเสียงสะท้อนด้วยบอกคุณผู้ชม <coughs> ปึ๊บเอาละเดี๋ยวจะขึ้นเลย อุ้ย เดี๋ยวจะขึ้นไปเลยเดี๋ยวจะขึ้นไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหยียบหินเหยียบหินเหยียบหิน8 นาทีแล้วยังไม่ได้ไปไหนเลยคุณผู้ชมเอ้ย ถอยครับถอยถอยถอย รีบไปรีบไป วันนี้จะไปเกี่ยวนะครับคุณผู้ชมครับ ค่อนข้างที่จะไกลเหมือนกันนะ ไกลอยู่คุณผู้ชมไกลอยู่ไปรีบไปคุณผู้ชมแม่ไกลอยู่โห8 นาทีแล้วแป๊บเดียวเอง ไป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  ไปครับป้า ทำไมมันเป็นงัดกันอย่างนั้นวะ ไปครับป้า มีแป้งๆด้วยนะเสียงอะไรวะแป้งๆอ่ะ โอ้ โอ้ว้าวโอ้ว้าว ฮึบ เออหลบหน่อยหลบหน่อย เจิดเอ้ยเจิด ไปครับป้า ออกงานครับออกงาน ไปครับป้า วันนี้ทางแคบหรือเปล่าไม่แน่ใจครับแต่ดูก่อนนะครับอาจจะแคบก็ได้นะครับผม อุ้ยเสียงอะไรตึบตึบตึบวะ อุ้ยเราวิ่งโคตรเร็วเลยคุณผู้ชม ไม่โอ้โหไม่ก็วิ่งด้วยนี่หว่าโอ้โหความเร็ว80 อู้อัดเต็มกล้องอัดเต็มที่เลยคุณผู้ชม โอ้ ฟ้าวโอ้โหสวนกันโคตรเร็วเฮ้ยโอ้เมื่อกี้ปากรถเกี่ยวโดนเขา เบ้ยทำไมเป็นรถมันเอียงอย่างเงี้ย เฮ้ยดู อ๋อ เมื่อกี้ปากรถเกี่ยวไปโดนเขาอ่ะคุณผู้ชม โอ้โห ไปครับโอ้เราต้องหลบไกลหน่อยนะ ว้าวพวบ อะไรวะ ใจเย็นพี่ใจเย็น <coughs> เฮ้ยรถเกี่ยวมันเนินเฮ้ยมัน ใจเย็นดิ เฮ้ยรถเกี่ยวเป็นไรอะ รถเกี่ยวเป็นไรเนี่ยใจเย็นดิพี่ใจเย็นดิพี่ ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ จัดจัด เฮ้ย จะถึงแล้วเนี่ยจะถึงที่ลงแล้วน่ะ อยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวดูก่อนนะมันจะถึงแล้วเนี่ยที่ลงน่ะ <coughs> รถใช้เวลาเดินทางประมาณ2 นาทีเองเหรออ๋อนี่ซอยนี้ซอยนี้ เดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปนะครับผู้ชม อู้ลั่นจัดตื่นครับตื่นใครยังไม่ตื่นครับตื่นครับตื่น เราจะเข้าซอยนี้นะครับผม เฮ้ยโอ้ย เราต้องเดินเข้าซอยนี้นะครับคุณผู้ชมครับไปครับผม ปึ๊บ นี่ ไปครับผม เราต้องเดินเข้าซอยนี้เลยแล้วคุณผู้ชมครับ <coughs> ปึ๊บไปเกี่ยวครับไปเกี่ยวขออนุญาตเหยียบนะมันแคบนะครับสามารถลากเข้าไปได้ไหมลากได้นะผมมองว่าลากได้นะ ขออนุญาตเก็บรถก่อนแล้วกันนะครับผม ค่อนข้างโอ้โหขนาดรถเกี่ยวเดินยังติดแล้วนะยังแคบมากเลยนะ <coughs> บ้านใครขออนุญาตเก็บรถหน่อยนะ ไม่รู้บ้านใครขออนุญาตเก็บรถก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมครับเอาตามจริงเราเก็บตรงนี้ก็ได้นี่หว่าไม่เป็นไรผมเก็บตรงนี้ก็ได้พี่ ตามจริงมันต้องลากเข้าไปด้วยไม่ใช่หรอ แต่ตามจริงมันต้องวิ่งเข้าไปด้วยไม่ใช่หรอไม่เอาอะเก็บตรงนี้เลย ขออนุญาตเก็บรถนะครับฮ่าฮ่าฮ่า ขออนุญาตนะบ้านใครไม่รู้นะ <coughs> บ้านใครผมไปชนนะ โอ้มันเหมือนปานเจริญเลยเนาะ แต่ปานเจริญจะขึ้นตรงนี้นะครับโอ้โหปานเจริญมันต้องเดินเข้ามาขึ้นตรงนี้เลยเหรอ โอ้ต้องปีนบันไดขึ้นด้วยนะ โอ้โหแคบมากๆอ่ะคุณผู้ชม โอ้แคบจัดเลยคุณผู้ชมเอ้ยดูดิ เนี่ยขนาดรถเกี่ยวเดินคันเดียวยังเต็มแล้วอ่ะโอ้โหน้ำภาษาอะไรจะลากมาคุณผู้ชม เราจะลากมาได้ไงอ่ะ ตื่นครับตื่นโอ้โหเดี๋ยวลองวน <coughs> กลับไปอีกรอบดิ ทำไมมันแคบจังวะเนาะดูดิ คือแคบมากๆอะเนาะดูทางเข้าดิ โอ้โห ดูทางเขาโอ้ยดูดิ ชนซ้ายชนขวาดูดิขนาดผมลงมา <coughs> ผมลงมายังเต็มอ่ะไม่มีที่เดินอ่ะคุณผู้ชม โอ้โห <coughs> ดูว่าโอ้โหมันแบบ คือมันเต็มปีเลยอ่ะเต็มแบบเต็มเลยอ่ะคุณผู้ชมเนาะ โอ้โห เนี่ยครับคือถ้ารถมีรถแบบว่าสมมุติว่ามีรถสวนมาเนี่ยก็ต้องแบบว่า หลบหลีกให้นะครับโอ้โหมันเต็มแบบ เต็มป้ออ่ะเต็มปีอ่ะ เดินไปเกี่ยวครับเดินไปเกี่ยวอ๋อ มันต้องกางอุ้มก่อนปะไหนลองกางอุ้มหน่อยดิ ปึ๊บกางอุ้มกางอุ้ม นั่นแหละ นี่ <coughs> ไอนิดนึงนะครับขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม มันไอมันอดไม่ได้มันไอเองเลย นะครับผมนี่ครับโอ้โหแคบมากๆอ่ะคุณผู้ชม ดูทางดิ ให้ดูทางนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเกี่ยวกันดีกว่าเดี๋ยวไม่ได้เกี่ยวกัน ปึ๊บ เดี๋ยวไม่ได้เกี่ยวกันนะครับผม <coughs> เอาแม่ถอยแม่ ปึ๊บเนี่ยมันต้องเข้าซอยนี้ไปอ่ะ เอ้ยขูดไป ไปครับป้า โอ้ว้าวโอ้ว้าว เฮ้ย เอาชิบหายแล้วจะออกยังไงอ่ะ จะออกได้ปะเนี่ย <coughs> อ๋อชิบหายแล้วคุณผู้ชม เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหแคบเกินคุณผู้ชม โอ้โห ชิบหายแล้วอันนี้โอ้โหมันไม่ใช่แผนที่วางไว้อ๋อ โอเคเดินอ้อมได้เดินอ้อมได้โอ้โห เดินอ้อมได้นะ โอเคขอบคุณพระเจ้า โอ้โหทางอ้อมแม่งยังแคบอ่ะ จะเข้าได้ปะเนี่ย โอ้ทางอ้อมมันยังแคบอ่ะโอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห โอ้โหดูทางอ้อมเขาดิ โอ้โหดูทางเขาดิคุณผู้ชม โอ้อันนี้บ่ออะไรวะเนี่ย <coughs> โอ้คือแบบ แหม เอาเฮ้ยทำไมมันไม่ซูมแล้วเอา ฮะ เดี๋ยวมันบั๊กอะไรวะเนี่ยซูม อ๋อ เนี่ยครับโอ้โห สุดยอดเลยอ่ะโอ้โหแคบมากคือเป็นแบบเป็นงานเกี่ยวที่แคบมากมากเลยครับผม ไม่น่าได้เกี่ยวครับวิดีโอนี้ครับมามัวแต่แคบครับผม <coughs> โอ้โหแคบมากๆอ่ะ เลี้ยวไหนวะเลี้ยวนี่เหรอ โอ้โห เฮ้ยอันนี้ก็แคบอีกแล้วเนี่ยออกได้ปะเนี่ยแต่อันนี้น่าจะได้นะครับ มีโคลนด้วยคุณผู้ชมมีโคลนด้วย ไปครับป้าเว้ย โอ้โหโหหนืดหนืด ไปครับป้าซิ่งเลยคุณผู้ชม ซิ่งเลยครับจังหวะนี้ครับผม <laughs> ซิ่งเลยครับโอ้โหแคบมากๆอ่ะเนาะ โอ้โหเป็นทางแบบว่านู้นเห็นเหลืองๆไหมข้างล่างนู้นน่ะนั่นแหละแปลงเกี่ยวเรานะครับผม หมดเวลาหมดเวลาครับคุณผู้ชมครับโอ้โหวิดีโอหน้าแล้วกันนะคุณผู้ชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูสักหน่อยนึง ปึ๊บ <coughs> ขออภัยที่ไอด้วยนะครับ โอ้โหมาหมุนให้ดูสักหน่อยนึง นะครับผม ปึ๊บนี่ครับม้วนเอาม้วนเอาไปเลยนี่แหละแปลงที่เกี่ยวอ่ะ มาเกี่ยวแค่นี้แหละโอ้ลบมาแบบอย่างยากเลยอ่ะ เหลือจะเชื่อครับคุณผู้ชมครับ ดึงเอาดึงเอาไปเลยดึงเอาดึงเอาดึงเอาไปเลย นั่นแหละนั่นแหละ เวลาหมดเวลาครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ